เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ขออภัยกันก่อนนะครับผมเรื่องคลิปสั้นของเออร์วินยังไม่ได้ทำนะครับผมแต่ว่าขอแบบสักวันสองวันก่อนแล้วกันนะครับผมคือไม่ใช่หรอกนะ คือผมเพิ่งเลิกงานแล้วมันเหนื่อยด้วยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรแบบคือมันสุดๆแล้วเนาะก็อาจจะขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแต่สัญญาว่าจะทำนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยอีเวนต์จี้เครื่องรางนะผมมีทั้งหมด2จี้ด้วยกันแล้วเป็นจี้เครื่องรางที่ถือว่าเข่งคนส่วนใหญ่นะเขาบอกว่ามันโหดมากนะครับผมไม่รู้ว่ามันโหดยังไงนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะผมก็คือฉลามน้ำลึกอควานะผมความสามารถพิเศษก็คือดึงหน้าหลัง4ช่องทำลายลูกเต๋าแล้วก็เมื่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน แล้วก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกก่อสร้างตรงโอกาส 50% เปิดโอลิมปิกพื้นที่เลือกเฮ้ย เดี๋ยวนะเปิดโอลิมปิกซึ่งมันหมายความว่าเมื่อตก แลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างตรง 50% เปิดโอลิมปิกพื้นที่เลือกอ๋อก็ มัน หมายถึงว่าเปิดโอลิมปิกทั่วไปนะผมแต่มันก็ มันนึกว่าดูดหน้าสี่ช่องเนาะ แต่ มาอย่างนี้ก็แสดงว่าเริ่มมาแล้วเนาะความจริงอะเริ่มมาแล้วอันนี้ก็จะเหมือนกันนะผมเป็นบวกอีก 10% ต่อไปอุปกรณ์เขียนแบบ Aqua Hover นะครับผมก็คือจะมีเรื่องของ ย้ายก่อสร้างสามหลังแล้วก็บัตรมีบัตรเชิญด้วยแล้วก็มีรับมาเบิลโอ้โห อันเนี้ยไอจี้เนี้ยผมว่า ไม่ full set เลย คือ full set มากนะครับผมโอ้เขียนแบบ Aqua Hover อันนี้ full set มากเลยนะผมโอ้โหถามเปอร์เซ็นต์เชี่ยแม่งมันคุ้มอ่ะเดี๋ยวคือไอ้2จี้ชิ้นเนี้ยผมว่ามันโหดนะโหดมากด้วยแล้วผมกล้ารับประกันเลยว่าอัตรา drop เดทเด็ด rate drop มันน่าจะต่ำพอตัวนะครับผมมาขนาดนี้นี่แม่มาเวแบบแนวโหดมากนะครับผมโอเคส่วนวิธีการหานะครับผมให้คุณนะครับผม สะสมดังต่อไปนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะผมย้ำว่าเหมือนเดิมทุกอย่างมีตั้งแต่ popular นะครับผมก็แน่นอนนะผม นี่ครับผม อันนี้อัปเกรด dark อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ถ้าเกิดใครมี ตั๋วก็แลกเปลี่ยนได้นะครับผม มันอยู่ไหนเนี่ยนี่ครับผมที่เครื่องรางใหม่แล้วผมให้คุณนะผมสะสมนะครับผมมี ปลาพระแสงมีปลาแสงอาทิตย์นะครับผมปลาทูน่าแล้วก็ปลาแมคเคอเรลนะผมอย่าง2ชิ้นเพื่อแลกเป็นวันตำนานสะสมวันตำนาน5ชิ้นเพื่อแลกเป็นตั๋วเปลี่ยนจี้เครื่องรางสุดฮิตแบบ A เนาะ6ชิ้นเป็น top นะครับผมแน่นอนมันต้องใช้ top เพื่อจะแลกเป็น2จี้ชิ้นนี้นะครับผมแต่ถ้าแนะนำไอชิ้นเนี้ยผมว่าโหด ผู้เล่นใหม่แม่งโคตรโกงอ่ะคือมันแบบมันมีเชิญสร้างแล้วก็ รับมาเบิ้ล คือแม่งครบอะ หุ่นเกิด ไม่ใช่แค่หุ่นอะผมว่าไอตัวละครแบบตก meta มีโอกาสกลับ meta สูงมากนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแต่ผมแนะนำว่าแม่งโคตร OP มากนะครับ OP จริงๆนะจ๊ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะผมว่ามันจะยังไงด้วยแล้วกันนะผมส่วนจี้ที่เหลือผมจะไม่ขอเอ่ยนะจ๊ะเพราะว่าบางทีจี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้สองจี้ชิ้นเนี้ยแม่งก็ถือว่าโหดพอตัวแล้วไอ้จี้ที่เหลือคือ ผมว่าน่าจะปล่อยๆบ้างแหละนะครับผมคืออาจจะมองว่าทำไมถึงรีวิวมันข้ามผมคือมันนี่ เดี๋ยวผมจะสรุปแบบคร่าวๆนะผมไอหมวกโลกวิญญาณอะโหด ไม้กายสิทธิ์ Guardian Victory ส่วนตัวผมว่ามัน เฉยๆอ่ะมันไม่ค่อยปังสักเท่าไหร่นะผมราชาที่ถูกหมัดในที่หุ่นไลกาอันนี้ก็ถือว่า มันก็ ปังอยู่นะแต่มันปังไม่สุดนะผมที่เหลือก็ <laughs> ตามนี้ไปมันก็เริ่มแบบทยอยแบบโลกของเก่าเนาะนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเวแบบเนี้ยคือไอ้สองจี้อ่ะ ไอ้พวก Aqua กับ Hover โอ้โหมาทีก็กระหน่ำอยู่นะ โหดอยู่โหดอยู่นะครับผมก็ลองกันทำกันได้นะครับโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับ บ๊ายบาย